สวัสดีค่ะทุกคนเนสนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอบอกว่า Merry Christmas and Happy New Year ค่ะทุกคน ก็ วันนี้ ใช่วันนี้ ตอนนี้จอดรถแล้วพอถึงแล้ว แล้วมาอัดอีกรอบหนึ่ง คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดยังไงดี สวัสดีค่ะทุกคน ก็ทุกคนก็เห็นอยู่เลยว่ากำลังขับรถอยู่ ก็น่าจะเดาไม่ยากว่าคลิปนี้เนี่ยก็ต้องพาทุกคนไปไหนสักที่อีกแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนเลยค่ะว่าวันนี้นะคะก็คือวันคริสต์มาสนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะพาทุกคนไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ จริงๆเราต้องออกเช้าวันนี้ แต่ว่าตอนนี้มาเลยเวลานัดมาค่อนข้างที่จะเยอะละ เพราะว่าเราติดธุระทุกคนไม่ใช่เราติดธุระด่วนจริงๆ ก็เลยแบบว่าต้องเลื่อนออกไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่นิดหรอกก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่ก็โอเคค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไป หาเพื่อนนะคะ อีก3คน กันค่ะ มีเพื่อนอีกแล้ว ใช่คลิปนี้มีเพื่อนอีกแล้ว ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเราจะพาทุกคนไปไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราถึง บ้านเพื่อนคนที่1แล้วนะคะ แต่ว่าอีก2คนเนี่ยกำลังมาค่ะ เพื่อจะมารับเรานะคะ เราไปพร้อมกัน คือเราจะไม่แยกกันไปนะคะ เพราะว่า พอดีว่าเราเพื่อนเยอะเกิน เราเพื่อนเยอะมาก เราก็เลยแบบว่าต้องไปพร้อมกัน เพราะว่าเราเยอะเกินทุกคน
One eternity later.
แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะโอ้ยเสื้อมันจะหลุด
หลังจากที่เรานั่งรถอย่างยาวนาน
ใช่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ ถึงเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ไปอยู่เซนโวนะคะ
ใช่ เราก็ต้องเดินไปที่นู่นอีก เพราะว่าเพื่อนเราอะรออยู่ที่นู่นนะคะทุกคน
ที่นู่นคือที่ไหนคะเนท
ตอนนี้ ที่นู่นคือไซแอม เอ้ย สยามค่ะทุกคน ค่ะทุกคนเราก็ถึงแล้วนะคะ คือ Make-A-Wish กันค่ะทุกคนแต่เพื่อนเราเข้ามาจองแล้วทุกคน มีแล้วค่ะ
ไปสยามสแควร์
ฮะ
สยามสแควร์
ฮะ ฮะ
ตอนนี้อยู่สยามสแควร์ใช่ไหม
คือทุกคนเพื่อนเราอะไปผิดร้าน ไปผิดร้าน ไปผิดร้านทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไร
แล้วมันพูดว่ามันอยู่ในร้านแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวเรา
คือมันเป็นร้านอะไรอ่ะ
มันเป็นร้านเบเกอรี่เหมือนกัน
ตรงนั้นมีเบเกอรี่หรอ
แต่มันสั่งแค่ชานม
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะนั้นมันไม่มี Buffet
เฮ้ยทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอคิวเพื่อนเรา
A few moments later.
แล้วตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็มาครบ
ตัวดีมาละ
ตัวดีมาแล้ว นี่คือคนที่ไปจอง
พี่บอกว่าให้มาจองแล้วไปสยามสแควร์
แล้วดิ
เอา
มึงบอกไม่มึงบอกเขาว่าอะไรนะ
ก็บอกเขาว่าขอจอง4ที่เวลา4 โมงเอ้ย5 ที่4
เออ
โมงครึ่ง
เออ แล้วเขาบอกว่า
เขาก็ทำหน้างงๆว่าเอ๊ะจะจองทำไมแล้วก็ได้ค่ะแล้วก็ <laughs> แค่นั้น
แล้วมึงเข้าไปนั่ง แล้วมึงรู้ตัวตอนไหนว่ามันไม่ใช่ที่นั้นอะ
ตอนนี้โทรมา
ตอนนี้ถึงแล้วอะตอนที่กูมายืนอยู่ตรงนี้แล้วอะ
ทุกคนแล้วเพื่อนกูไปนั่งกินอะไรนะนั่งกินชานมเนี่ยที่มือมันเนี่ยไปที่มือมันอะ
เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้ไปนั่งจองเลย
เออเป็นยังไงล่ะเพื่อนกูสุดยอด แล้วตอนนี้รออีก20 นาทีถึงจะได้เข้าไปในนี้นะคะ
กินอีกแล้ว
กินข้าวแล้ว ซึ่งมันอิ่มมากเลยทุกคนแล้วแบบ
ก็คืออิ่มมา
มันแบบ
ก
ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็คือสภาพพุงอ่ะ คือไม่ไหวแล้วนะ
เราก็เลยเตรียมการใส่เสื้อตัวนี้มายังไงล่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปถ่ายรูปที่ไหนนะคะ เราอยู่ที่ท็อปนะคะ เรามารอเพื่อนนะคะ เดินซื้อของเต้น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 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียค่าจอดรถ60 บาทไม่เอานะคะ จะต้องเสียตังค์500ซื้อของอะไรก็ได้ในท็อป เพราะว่าอยากได้ที่จอดรถฟรี ตัวพอปะล่ะ
เนี่ยมาถาม
ตัวพอสุดๆ
แล้วหมูกรอบอยู่ไหน แม่ให้ซื้อหมูกรอบประเด็นแม่ให้ตามหาหมูกรอบตอนนี้
ซื้อที่บ้านไม่ได้
ตามหาหมูกรอบ
ต้องซื้อที่นี่ ต้องซื้อเซ็นทรัลเวิลด์
แล้วก็มีหนักกว่านั้น
ส่วนเพื่อนเราเมื่อกี้ บอกว่า
จะกินแซลมอนเป็นมื้อเช้า
จะกินแซลมอนเป็นมื้อเช้าแล้วกัน เราก็เลยบอกว่า
ให้ดูใหม่
มาดูใหม่มาดูใหม่ ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็หนึ่งกล่อง2,150
มึงแล้วมันเข้าใจว่าแค่ 200 อะ
เป็นอาหารเช้าเพื่อนเราบอกว่าโอ๊ยเห็นเป็น215 บาท
ไม่รู้เป็นใครทำไมต้องกินแซลมอนมื้อเช้านี่บอกว่า
สุดๆ ใช่แล้วว่าทำไม
เป็นใคร
มันแล้วแต่ไงก็คือแต่ว่าแบบก็ลองดูเพื่อนเราก็ลองดูเพื่ออยากเปลี่ยนลุคใหม่ๆเพราะปกติเพื่อนเราไม่กินข้าวเช้าหรือกินเอาเราก็ไม่ เพื่อนเราก็ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะคน เพื่อนเราซื้อสิ่งนี้
เขาไม่ได้รับ
นี่
480
หมูซัมติงน้ำผึ้งนะคะ เป็นไงตัวพ่อสุดๆ
แต่ ดูมันอวดด้วย
เอาสิเพื่อนเรา ขอโทษนะคะขอโทษนะคะพี่ซื้อเมนูอะไรคะ
ซื้อหมูอบน้ำผึ้งครับ
อ๋อพี่ซื้อหมูน้ำผึ้งเหรอคะแล้วพี่ฟังเพลงเหรอคะ
ตะกี้เนี่ย
แล้วพี่ฟังเพลงเหรอคะ
จำไม่ได้
พี่พูดคำหยาบอีกแล้วเป็นคนดีนะไม่ต้องพูดคำหยาบ
หนึ่งและ21แป๊บนึงเรา22ก่อน
เอายัง เอายังไม่เหมือนแล้วนะ
เที่ยง
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่เราก็ไปส่งเพื่อนมานะคะ ก็บ๊ายบายเพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็เลยเดินไปซื้อบูธแต่ว่าบูธอะมันปิดแล้วทุกคนแล้วเดินไปก่อน4 ทุ่มอีกแต่ว่ามันก็ปิดแล้วแล้วก็เลยไม่ได้กินนะคะ แล้วก็เลยเดินกลับมา แล้วเพื่อนเราก็เลยไปซื้อของที่ท็อปแต่ว่าไปซื้อของที่ท็อปก่อน แล้วเราก็ส่งเพื่อนแล้วก็ไปบูธ เดี๋ยวเรามาทายดีกว่าว่าพวกเราจะกลับมาถึงบ้านกี่โมงคะตอนนี้เท่าไหร่
ใช่
2222
2222
แต่ตอนนี้พวกเรากำลังเริ่มละ
สองทุ่ม 22 หัวเริ่มเอ็นคือแปลกๆละ
โอเคค่ะทุกคน เราเจอกันค่ะ บุยบุย
One eternity later.
ตอนนี้ค่ะเป็นเวลา เที่ยงคืน39 นาทีนะคะทุกคนถือว่าแบบไม่ดึกนะ เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะขับถึงตี 1ตี 2ก็วันนี้นะคะก็คือแบบปล่อยใจสุดเป็น vlog อีกหนึ่งวันที่แบบปล่อยใจสุดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็ต้องขอบอกว่า good night ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เตรียมตัวนอนนะคะ ไว้เจอกัน vlog หน้านะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย